ค่ะ
ยินดีต้อนรับพี่น้องนะคะ เข้าสู่ช่องบาส ปัทมนันท์ Official ค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเว้านัวหัวม่วนกันกับพี่น้องค่ะเว้าย้อนอดีตไปนะคะ พี่น้องตั้งแต่อีพ่อกับอีแม่ไปลำสมัยตะกี้มีเรื่องอีหยังที่ประทับใจแล้วก็มีเรื่องอีหยังเฮ็ดให้ ตลกขบขัน นะคะ อยากให้อีแม่กับอีพ่อเนี่ย เล่าให้พี่น้อง ฟังเบิ่งนะคะ
มีเรื่องหยังแน่เอ้ยจำได้บ่
โอ้ย
มีเรื่องหยังแน่
เรื่องโอ้
สมัยตะกี้ไปลำ
สมัยตะกี้ไปลำมีเรื่องไหน ที่ตลกขบขันโอ้
โอ้ยหลายโพด
ทายไปหาเพิ่นน่ะ
หลายหลาย
มันมีหลายหลายหลายเรื่องเอาแม่ลองคิดดูเรื่องไหนกันก็มา
เจ้าคิดสภาพที่ว่าเป็นห่านต่ำๆมันบ่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาทั้งต้นบักพร้าวมาเฮ็ดทั้งถังแดงเฮ็ดมันบ่เด็กน้อยแต่กี้ก็ดื้อดื้อ
อ๋อ อ๋อ อืม
แต่กี้
แม่นแม่น
มันสิมักลอดเข้าไปอยู่ใต้ฮ้านหมอลำ
อื
เด็กน้อย
ม
ไปเล่นวัดหรือไปเล่นบ่
บ่ย่านจักเม็ด บ่มีย่าน
แบบว่ามันสะออนมันก็อยากไปส่องเบิ่งว่าหมอลำเฮ็ดจังไดแต่ว่าบ่ไปส่องคือจังไทบ้านไทเมืองเพิ่นนะ
มึน
มันมึน
อืม
จังให้
ไปพ้อเด็กน้อยจังให้ลางบ้าน
หลังบ้านก็มีเด็กน้อยไอ้อยู่ไสก็ฮะ
อยู่ทางพุ่นล่ะอยู่ทาง
แม่ก็แม่
เกษตรสมบูรณ์ทางเพีย
อื
ทางบ้านพวกผู้แหวนทางพี่ล่ะ
ม อื
ไปทางพุ่นล่ะย้อนๆไปทางพุ่นล่ะ
ม
ชัยภูมิ
คิดว่าจะสิคล้ายๆคลับคล้ายคลับคา
อืม อืมทั้งไหนก็ซ้ำเถอะบ่เออ
กะสร้างเถอะ
อืม
เพราะว่าไอ้เด็กน้อยสมัยเก่าตะกี้ดื้ออีหลี
ดื้อเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่เป็นบ่ย้านคน
ดื้อ ดื้อมึนบ่ย้านเพราะว่าหนึ่งเวทีหมอลำเฮากะ
ต่ำ
ต่ำๆกะบ่ถือว่าต่ำอะไรก็
ๆนั่งเบิ่งแล้วก็ลอดเข้ามาจังซี้นะ
สามารถลอดเข้าไปใต้ห้านได้
สามารถเข้ามา
ลอดเข้ามาได้
เออ
ลอดเข้ามาได้
มาอยู่แต่ล่างนั่นล่ะ
แม่น
บ่มีชิด
อ่า ตอนนั้นแม่กำลังแต่งตัวอยู่กำลังแต่งตัวแต่งหน้าอยู่
แต่งตัว พากันเอาไม้มาแหย่
ฮะ
เอาไม้มาแหย่ปอง
แย่หยัง
เอาไม่ไหม
แหย่ปองจักมันก็บ่ถืออีหยังดอกมันก็ถือขาถือดากเฮานี่ล่ะเฮาก็นั่งอ้ยู่สินะ
โอ เด็กน้อย
มันก็คาสาดคาหยังอยู่
อืมนี่
มันก็แหย่มุบๆๆไปล่ะ
อืม
มานี่เอ้าแม่นอีหยังมาเป็นตอดยุบๆซั่นเด้
อืม
ก็เลยไปสีเปิดสาดเบิ่งซองมันก็เหลียวเห็นอยู่ล่ะมันปองน่ะ
กว้างกว้างกว้างใหญ่
ปองใหญ่
อืม
ภาษาเปลี่ยนกาดซื่อๆเนาะ
อ๋อแม่นเด็กเด็กน้อยเอาไม้ไม่แย่คันไข่แม่นเว้า เว้าเออ
มันสิมาแหย่ของหมอลำ
เออแย่ของหมอลำเฮา
แย่อีปี
<laughs> มันก็สิถือแน่แน่สุคณะนั่นล่ะ
แย่อีโมแย่อีโม
เออสมัยเก่าเนี่ยมีอีหลีเด้
มันดื้อเด็กน้อย
มีอยู่
ดื้อบาดนี้
มีอีหลี
ก็เลี้ยวลงไปมันก็สองสามคนแง่ดูตัวดู
แย่ดูตัวดูติ อืม
หาแง่ผู้นั้นแล้วก็หาแง่ผู้นี้ก็เลยว่าเอ้าผู้หนึ่งใกล้ใกล้น้ำ
อ่า
ก็เลยว่าเอ้าตักน้ำมาจากบาทดูซั่นดอก
อืม
ก็เลยตักน้ำมา ก็เหลียวเบิ่งมันก็สิแง่มันก็แงนหน้าเทแลนั่นล่ะมันก็สิบ่เห็นเนาะดอก ก็เลยเถียกน้ำใส่
เถียงน้ำใส่ซุ่มน้อย
เตะแม่น
อยู่ใต้ห้าน
เตะเทกน้ำใส่ก็แตกบึ้มโลดเลยล่ะ
แล่นแล่นหนีเล่นบ่
แล่นเลยแล้ว
เรียนหนี
โอ้โห
เงยหน้าขึ้นก็หน้าเปียกหมดแล้วเนาะ เด็กน้อยเด็กน้อยมันดื้อ
อืม อืมเด็กน้อยดื้อ
มันก็เป็นแบบม่วนไปอีกแบบนึงมันก็เป็นตามสมัยของเด็กน้อยแต่กี้มันก็
ตามสมัย อืม
บ่มีโทรศัพท์โทรหยังเล่นคือเดี๋ยวนี้
บัดทีนี้เฮาไปลำมาไหนเฮาก็เลยว่าเออไอ้ระวังให้เด้อเฮาอ่ะ
เออ
เออเฮาไปลำมานั่นมีเด็กน้อยเข้ามาเออเตรียม
ก็เลยเตรี ยมบอกกันไว้ผู้แสบผู้สาวตะกี้ก็
เตรียมกันไว้
อืม
เป็นสาวซ้ำน้อย
ก็คือบ่ได้ด่าเด็กน้อยเด้
บ่ได้ไปน้ำตีน้ำดาก็มีแต่หัวกัน
บ่ได้เครียดให้เขา เออมีแต่หัวกัน
หัว
บอกกันเบิ่งนั่นล่ะ
เออ
สมัยตะกี้ก็สิถือว่าเป็นเรื่องม่วนไปเนาะคันสมัยนี้ก็สิคุ้มค่ากันเนาะ
ว่ามึงมานั่น แม่นแต่แต่กี้ก็สิเครียดให้กันแต่เดี๋ยวนี้มันเครียดให้กันไอ้นี่ก็เด็ก
อืมเครียดให้กันอยู่
เดี๋ยวนี้ก็
น้อย
อืม
ก็คือเด็กน้อย
กะว่าไงก็คือเลี้ยงเด็กน้อยเขามาไต่เวทีแล้วมาแย่
แม่น
แม่ประมาณจังซั่นแม่นบ่
แม่นจังซั่นล่ะ
อืมส่วนเรื่องของพ่อนี่ ไปลำคือกันนี่ล่ะ แต่ว่าก็ ลำพ่อนี่ออกลำได้ประมาณจัก ฉากสองฉากนี่แหละประมาณจัก สิบ่ประมาณจัก5 ทุ่ม6 ทุ่ม
6 ทุ่ม
เออประมาณ6 ทุ่มนี่ล่ะ
กำลังดึกๆนี่ล่ะว่าติ
เออไอ้พอดีแบบ เจ็บท้อง ปวดท้ายเนาะปวดท้าย
นี่แหละ เป็นเวลา
ปวดท้ายแห้ง
เอาแต่กี้ก็ถือไฟสายลงทงหมดแล้วอยู่วัดอยู่หยังก็บ่มีห้องน้ำปานใดเด้
ปวดท้าย เออมี มื อนั่นไปกะลำอยู่ในวัดนั่นล่ะแต่ว่าวัดมัน
ไปกับไผล่ะ
ปติดกับไอ้ไร่นา
อืม
ติดกับทุ่งนาก็เลย ไปนี่ก็คือปวดท้ายก็เลยไปส่วนไอ้เสียง ไอ้เสียงนี่คือผู้ลำนำกัน
ลำนับกัน
เออลำนำกันก็เลยว่าไอ้เสียงไอ้เสียงพาผมไปท้ายเดี๋ยวผมปวดท้ายแห้งเดี๋ยวผมสิมาบ่ทันก็เลยวาจั่งซี้นะก็เลยส่วนไอ้เสียงไอ้เสียงไปลาเฮาไป คนไปท้ายอยู่อัน
ไปผู้เดียวก็ย้านเขาตีเขาหยังเนาะแต่สมัยก่อนมันก็บ่คือ
ย่าน ไปท้ายอยู่ไร่นา
บ่มีห้องน้ำไฟก็บ่แจ้งซะล่ะ
ไปท้ายอยู่ไอ้ไปท้ายอยู่ไร่นา
มันมีไฟอ่ะ
เออเรากับปวดคือกันเรากับไปท้ายอยู่ใกล้ๆกันบ่ก็บอกเราเด้ว่าเจ้าจะไปท้ายไกลเลยเด้อผมย่าน เจ้าของก็เป็นไอ้หนุ่มน้อยเนาะไม่รุ่นอยู่กับย่าน อาศัยว่าเรานี่เป็นผู้ใหญ่ไปเป็นหมู่ไปท้ายนำกันสองคน เราก็ท้ายห่างกันกับบ่ไกลดอกแต่อยู่ประมาณจะ
เราเห็นกันนั่นล่ะ
พอเหลียวเห็นกันนี่ละ
เพราะก็มุมนี่แหละก็บ่อยากอายกันนะเว้ากัน
บ่อยากอายกันถึงท้ายถึงหยังนำกันนั่นละ มาที่นี่ก็ กำลังท้ายใกล้สิแล้วนั่นละ
คิดเห็นภาพเนาะ
ไอ้ท้ายใกล้สิแล้วละเสียงมะลึงกึ่งข้างเสียงบึ้มบั่มบึ้มบั่มโลด วัยรุ่นตีกันสมัยก่อนนั่นน่ะ
ตีกันป้า
ตีกันแล้วมันแล่นไล่กัน
ตีกันไล่กันป้าซุมนางขี่
เออ ตีกันไล่กันมันบ่แล่นไปทางอื่นบัดนี้น่ะ
เรียนมาหาซุมตี
ความหมายอ่ะ
มันก็สิว่าไปทงมันก็กว้างเนาะ
เออมันก็คุ้มกันบักที่เขาตีกันที่แล่นลงทงเขาก็เลยแล่นนำบัดนี้น่ะ
เรียนน้ำบอก สิไปตี
เออสิไปตีคุ้มตีกันสมัยเก่าเนาะบัดนี้พ่อก็ไปเสี่ยงกัน พ่อแต่เหลียวเห็นเขาแล่นมาแต่นั้นเออกำลังไทยกำลังที่สุดได้บ่ทันที่สุดซ้ำแหม
ไปพาติบัด
เออไอ้เสียงนั้นหมอบลาหมอบหมอบลาหมอบ นั่งเจ้าของนั่งไทยเนาะคันสิลุกขึ้นคันบ่หมอบก็ย่านเขาเห็นเออก็ย่านเขามาตีเจ้าของก็ย่านเขาคิดเป็นไทอื่นนะ
ยานก็เห็น
นี่เป็นไทยเดียวกันบ่ติ
ก็เลยพากันหมอบหมอบ
ยานเป็นไทยเดียวกัน
หมอบลงอีกหมอบลงอีกหมอบลงอีกโอ้ยอันนั้นหมอบลงจังได๋ก็ถึงเป็นขี่เจ้าของกระบ้องกัน
เมียบก็ต้องบ่เมียบใส่ขี้
บ่อันมี อันเมียนี่บ่ได้เมียบ่กล้าเมีย
บ่กล้ามี
คันเมียเนี่ยเราร้องว่าถือขี้เจ้าของเลยแท้ โอ้ตี
บ่กล้าติงแหละว่าติ
บ่กล้าตีเขาก็ตีกันไปกับ
มีแต่หมอบ
หมอบด้วยซ้ำหมอบจับจับปากปาก
แล่นไล่กันค้อนทั้งปืนทั้งมีดพุ่นเด้
ถึง
สมัย
แต่เก่า
คอดสมัยก่อน
ตะกี้เป็นตาย้าน
เป็นตาย้านอยู่
เป็นตาย้านอีหลี
สมัยก่อนได้กินเป็นตาย้านปฏิหมอบหมอบแล้วก็หมอบอีกเข้าไปไปเข้าไปไปไอ้เสียงไอ้เสียงน่ะพี่จะบอกว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเงยหัวขึ้นหมอบหมอบลงโอ้ยถึงหมอบถึงเหม็นเอารถบาดนี้น่ะอยากเสียจังไดจนว่าโอ้โดนโดนเติบ
หมอบหมอบ เขาไปเบิดละติ
จนว่าเขา สลายตัวเขาไป จังค่อยลุกขึ้นมาโอ้ยถึงเหม็นดีแต่บุญเสียครับ
เสียบ่ถือขี้
เสียเพราะถึงขี่ อันนั้นอันคือเป็นเรื่องเล่าที่ประทับใจบ่แม่นประทับใจ
คือมันเป็นจำมันเป็นความทรงจำ
เออ เออจำไว้
ความทรงจำ
ความทรงจำโอ้ตั้งแต่นั้นมาน่ะโอ้ บ่กล้าไปขี่จักเที่ย
บ่กล้าไปขี่เลย
เออ
มันก็เป็นตาย้าน
โอ้ถึงเป็นตาย้านถึงเป็นแต่อยากหัวเจ้าของนำ เหตุการณ์ตอนนั้นว่าไป
มันก็เป็นจั่งซั้นอีหลีเดะแต่กี้
เพราะว่าไปนำหมอลำมันก็ต้องเป็นจั่งซั้นเนาะห้องน้ำมันหายาก
ห้องน้ำมันก็บ่มีเพิ่นก็บ่ได้ทัน
เออ
สมัยนี้คือกันบ้านก็เคยไปเที่ยหนึ่งไปนั่ง
สมัย อยู่วัดเพิ่นก็บ่มีเดะอยู่วัดก็น้อยๆบ
บ่ น้อยๆบ่คือสมัยแต่กี้เนาะ
แม่นส่วน่มากสิเข้าป่า
ส่วนมากสิเข้าป่าลงทุ่งลงท่า
เข้าป่าลงทุ่งลงทา
สิส่วนมากสิเข้าป่าหลายกว่า
ย่างเรียงกันเป็นแถวบัดนี้ก็บ่อยากอายกันเดะมันก็เหลียวเห็นกันพอพุ่มๆพุ่มๆมุมว่าเนาะนั่งเป็นไห้เดียวกันก็นั่งสามคนสี่คน
สิอยากอายกันจั่งใดตัวแฮ่งอยากอยู่ใกล้กันมันก็ย้าน
ผู้หญิงก็นุ่งซิ่น นุ่งซิ่นก็เอาซิ่นปกเว้ากันทั้งเว้าทั้งไทย
อืม ทั้งหมอทั้งทายไปนั่นแหล้วผู้ชายคือกันบ่
ก็บ่เป็นตาย้าน
มันคิดเห็นภาพอยู่นั่นนะ
บ่ อืม
ภาพเก่าๆ
แม่นเป็นสาวก็บ่อยากอายกันเด้กับผู้บ่าวก็ได้แบบมัน แต่กี้มันบ่คือเดี๋ยวนี้
บ่อยากอายกัน
บ่ พากันไปถ่ายกับ
อืม มีอีกบ่
เอาก็เรื่องขี้คือเก่า
จำได้บ่ แน่ฉี่ได้อีก
มีแต่ขี้
โอ้ยขอญาติพี่น้องเด้อไอ้เว้า
ผู้ใดกินข้าวอยู่ก็ได้
<laughs> ที่กินข้าวอยู่หรือกำลังกินข้าวก็ได้ไอ้มันเป็นเรื่องเล่า
มันเป็นเรื่อง ทรงจำ
เออเรื่องความทรงจำแล้วก็ บ่ไอ้ คืออย่างนำเสนอให้พี่น้องรู้ว่าประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมามันเป็นจังไดซื่อๆบ่ได้เจตนาว่าสิเอาเรื่องขี้เรื่องหยังมาเว้าให้พี่น้องฟัง
แม่น
มันเป็นเรื่องจริงเด้ครับเรื่องจริงเลย
ก็คือเว้าเรื่ องสมัยก่อนให้ฟัง
ครับ อืม
แม่นค่ะ
เอาลองดูแม่แม่
ลำไปประมาณ6 ทุ่มเพิ่นก็สิเอาข้าวต้มมาให้หมอลำ
อืม อืม
เจ้าภาพเพิ่นก็ดีดีเดะ
สมัยนี้ก็ยังมีเอาข้าวต้มมาให้หมอลำ
แม่นเพิ่นสิต้มมาเพิ่นก็หิ้วมาแต่กี้มันเป็นร้านเพิ่นเฮ็ดให้
อืม
ลางเทื่อเพิ่นก็เอาใบบักพร้าวมาแอ้มลางเทื่อเพิ่นก็เอาไผ่หญ้ามาแอ้ม
อืม
มันก็บ่มีอิหยังผ้าเต็นท์ผ้าหยังก็บ่มีเนาะไผ่หญ้ามาแอ้มให้
แอมขังห้านหมอลำเฮา
แอ้มข้างหลังคือบ่ให้คนเห็น
อืม
อืมข้างหลังหมอลำเอียมไว้
มันสิเป็นแบ่งเครื่องผ้าสากกับ
จ้ะ
หม้องเล่น
แม่น
แบ่งแต่ผ้าฉากพื้นเดียวทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็แอ้มทั้งหลังให้บ่ให้เห็นตอนเราแต่งตัวเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนหยัง
อืม
ก็
ประ
เป็นไผ่หญ้า
ประมาณ6 ทุ่ม
แม่นเพิ่นก็เอาข้าวต้มมาเอาข้าวมาตั้งไว้หลังร้าน
อือฮึ
ตั้งไว้ข้างๆฝานั่นล่ะ
บ่แม่นบ่แม่นแม่เว้าผิดแล้วไอ้ข้าวต้มนี่บ่ทันได้มา
ติ
ไอ้อันนี้ก็คือไอ้เว้าถึงผู้ที่เพิ่นรับไปแล้วก็คือพ่อจ๋อย
อืม
พ่อจ๋อยนี่คือเป็นตัวตลกประจำทีมงานคำผุนของเฮา
อันนั้นล่ะก็ข้าวต้มมาตั้งมาหั่นล่ะ
พ่อดำบ่แม่นเราไปขี่ซะก่อน
เราไป เราไปเหน็บไว้อยู่ข้าง
อันนี้ก็เว้าเรื่องขี่
อันนี้ก็ว่าเรียกขี่
นอก
เออ
เราไปเหน็บอยู่ข้างนอก
พออยากเว้าเรื่องขี่เขาเราก็ไปขี่มานั่นล่ะเอาง่ายๆ ก็ไปขี่มาแล้ว ข้างนึงนั่นเราก็ไปเหยียบขี่เกือบเรานั่นน่ะ
เราก็ไปเช็ดออกหั่นล่ะ
เกือบเราเหยียบขี่ข้างนึง
ขี่เจ้าของว่าล่ะ
เราก็ไปเซ็ตออกก็เซ็ตบ่หลอนเนาะครับแต่ว่าพอเล็ดไอ้เซ็ตออกแล้วเราก็แล้วเกือบเรา
เจ้าเข้ามามันก็สิเหม็น
ย่านคันที่ไปถอดไว้น้ำมู
ยัน
อยู่ทาง
ข้างๆเนี่ย
หมูถือกิน
ในห้านตะกี้เพิ่นถอดไว้ทางในเด้
ในหาดน้ำมูถือกิน เราก็เลยไปเสี่ยงเกือบเราก็ไปเหน็บไปข้างฝาใส่ไผ่หญ้าข้างไอ้ไผ่หญ้า
เหน็บใส่ไผ่หญ้า ไว้ข้างหลังห้านนั่นล่ะแต่ว่าไปเหน็บข้างนอก
หลังห้าน เออ เห
เหน็บไปเราอยู่ทางนอกเราไปเหน็บไว้แล้วเราค่อยเข้ามา
น็บไผ่หญ้าไว้
เราเพิ่นเอาข้าวต้มมาพอดี
มาที่นี่เจ้าภาพเพิ่นก็เลยเอาข้าวต้มไม่หมอลำมาที่นี่ ข้าวต้มเอามาผัดมันยกหม้อบางไงผัดยกก็ไปตั้งไว้มองเราเอาเกือบไปเสียงไว้นั่นละเสียบไว้นั่นละ
หม้อบักใหญ่พุ่นละ เสียบไว้นั่นล่ะ
ไว้
แต่ว่า
ขาเกือบ
แต่ยกเราฟ้านั่นน่ะ
เกือบมันสิอยู่เทิงในหมอนมันสิอยู่ใต้จังซี่นะแต่ว่าไอ้เจ้าภาพผมบ่เห็นเกือบผู้ใดก็บ่เห็นดอก
คือเราไปเหน็บข้างนอกไง
เราเหน็บข้างนอกเราเสียงเรายัน
เราเหน็บไปไผ่หญ้าที่เพิ่นเฮ็ดเป็นซ้อนเป็นซ้อนซ้อนกันไว้แม่นบ่ เหน็บปั๊บไว้
เราย่านหมู่ว่าเกือบเจ้าของเหยียบขี้
แน
เราเลยไปเสี่ยงไว้
วห่านมันก็บ่แน่นหนาแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ย่างออกย่างเข้ามันก็ต้องดิ้นแม่นบ่สะเทือนไป
สะเทือน
มาที่นี่เจ้าภาพเพิ่นเอาหมอเขาไปตั้งไว้ปั๊บมาที่นี่ก็
สะเทือนมาแม่นบ่
เสี่ยงไว้กันพวกหมอลำก็แสดงไปเรื่อยๆผู้แสดงแนวหามันบ่แน่นคือจังแม่นวลละว่านี่ล่ะหานมันก็โยกย่างก็โยกโยก
ย่างมันก็โยก ผู้เต้นอยู่นอกก็โยกฟ้อนอยู่นอกมันก็โยกแน่จังซี้หัวไกวอยู่คือหมอลำเพิ่นว่าน่ะ
แม่น นั่นละมาที่นี่พอโยกไปโยกมาบัดนี้เผอิญเกือบ ข้างที่เราเหยียบขี้นั่นล่ะ พอตกลงมาบัดนี้น่ะ
มันเป็นไผ่หญ้ามันก็ต้องมันก็พื้อว่าเป็นบ่ล่ะ
เออ
ลอยลงไปจังซี้
ตกลงไปในหม้อข้าวต้ม
จุ่มลงสิ
ตกปั๊บมันก็
สั้นๆจุ่มลงไปจังซี้
มันเสียบลงสิเนาะ พอเสียบลงปุ๊บมันไปลอยอยู่ข้างใต้ก่อนมัน
มันไปซ่อนอยู่เขาทางใต้พุ่นน่ะ
ไป สมอยู่ข้างใต้มันไม่ได้ลอยอยู่ข้างเทิงเด้
มันบ่ได้ฟูอยู่เทิงมันจุ่มลงจังซี้
ตกลงปั๊บลงไปจู้อยู่พ้นมาที่นี่ก็บ่มีผู้ใดรู้จักจักคนเลยเด้ตอนนั้น
กินแล้วหิวเนาะเข้ามาก็นำเลยแล้ว
มาที่นี่ผู้ใด ผู้ใดเข้ามาจากใดก็โอ้ข้าวต้มมา
ข้าวต้มมาเลยเด้อ
ข้าวต้มมาแล้วเด้อหัวมวยๆเนาะ
แล้วติ ข้าวต้มมาแล้วเด้อผู้ใดก็อยากก็มาพากันตักกิน
ใส่หมูแหม
<laughs> ตักกินแม่นวนบ่แม่นกินจักถ้วยมันจำได้บ่
น้อยสองสามถ้วยพู้นแหล้วเป็นสาวมันก็กินหลายได้ล่ะ
แต่ว่าตอนนั้นพ่อกินอยู่ประมาณถ้วยนึงนี่แหละ
สามถ้วย
แต่
ข่อยกินหลายก็
แม่สามถ้วย
กำลังเป็นมันก็บ่ถ้วยใหญ่
ผู้ใดก็ตักกิน
เออกะสิถ้วยหวานเฮานี่แหละเนาะเพิ่นเอาไป
แต่ว่ามัน
โอ้ยถ้วย
ข่อยมักน้ำข่อยบ่คน
นั่นล่ะ
เออ
ข่อยก็ส่วนเอาน้ำหลายๆนะก็ซดร้อนๆ
เอาผู้ใดเข้ามาก็ตักกินตักกิน
ข่อยบ่คนลงก้นนะผู้ลางคนเพิ่นก็สิมาคนแม่นบ่บัดนี้มันก็เต็มอยู่ก็ตักเอาตักเอาโลดนะ
ตักเอาผู้ใดก็ตักเอาตักไปตักมาก็
มันก็กอดลงซะละบัดนี้
ข้าวต้มก็บกลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆขอดลงสุดท้าย
น้ำก็ลดลงลดลง ผู้สุดท้าย
ผู้ใดก็เคยจำได้บ่ผู้มาตักไหม
แม่นผู้ใดล่ะ โอ้ยจักจื้อบ่ได้ มันผู้ใดน่ะ
อืม เอาผู้ใดก็ตามผู้จื่อบ่ได้
ผู้ใดกันบ่ต้องเว้าหาเพิ่นดอก
บาดที่ผู้สุดท้าย
เราบ่ได้กินน้ำหมูดอก
ผู้สุดท้ายน่ะมาตัก มาตักแล้วบัด
ทรพี
มันเหลือหน่อยๆนึงเนาะมันก็เหลือบ่หลายเราก็เลยเอาโทรพี
มันบ่ทันเห็นเกิบดอก
เราก็เลยเอาโทรพีตักลงไปส่วนนึงเสีย
ส่วน มันก็เลยถือหูเกิบ
มันก็เลยไปตีคูเกือบ
หูเกิบขึ้นมาจังซี่
หูเกือบที่พ่อจ่อยเราไปใส่เหยียบขี่มาน่ะ
พอจะว่าเอ้า เกิบอีหยังมาอยู่นี่พะนะพอจอยแล้วก็งอกปึ๊บรถเนาะ
เออ เออ
เกิบอยู่ไสพะนะเกิบอยู่ในหม้อข้าวต้มนี่แล้วพะนะ
เออ ใส่มาเถอะ
อยู่ไสพะนะเราเลยไปหาเกิบว่ามันเกิบกูตีพะนะ
ให้เราบังดู เออ เออเราว่า
เอ้าเกิบเจ้าก็อยู่นี่พะกูเหยียบขี่ม้ากูเหยียบไปหัน
แสดงว่ามันตกลงไปในหม้อ โอ้ยเกือบกูเหยียบขี่แล้วเพราะแต่ละวางสั่นล่ะซุ่มกินแล้วโอ้ย
สามถ้วยก็ออกสี่ถ้วย
หักออกโอ้ยพี่น้อง นี่นี่นี่คือเป็นเรื่องประทับใจอีกอันนึงเออเออ
ได้ยินแล้วเสร็จอยู่ก็มาเสร็จดิ
คำว่าเศษมันสิออกมันก็ได้หอดตอน
โอ้ ก็แข็งเนาะ
อืม นี่นี่ นี่ นี่คือเป็นเรื่องเล่า
บ่แม่นว่าได้กินแต่ขี้เด้
เออ นั่นละนั่นละ
เออ
ได้กินหลายอย่าง
โอ้
น้ำจังเสีย
อืมน้ำในประเทศน่ะ
น้ำอันนี้ก็ลุงศักดานี่ล่ะเป็นผู้ตักน้ำมายามคืน
อ๋อ ครับครับลุงศักดาเนี่ยก็คือ
มันก็มืดเนาะบ่มีไฟ
หมอลำเฮา
ใส่เราเป็น
เลย
สมัยก่อนนี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาง่ายๆคือสมัยก่อนนี่
ผู้ใหญ่ที่แข็งแรง ผู้ค้ำวง
เพิ่นไอ้หมอลำเฮานี่สิบ่มีน้ำคนมีน้ำมาให้เด้
บ่มีดอกโคโลลิดโคโลหยังมีแต่น้ำฝนน้ำนี่เลยล่ะน้ำบ่อน้ำสาง
เออน้ำฝน เพิ่นจะโอ่งมาให้
น้ำโอ่งนี่ล่ะ
เออเพิ่นจะโอ่งมาให้บางเจ้าภาพเพิ่นก็โอ่งใหญ่บางเจ้าภาพเพิ่นก็โอ่งน้อย มาที่นี่ไอ้เฮาไปลำแล้วบัดที่ไปที่เจ้าภาพที่มันเพิ่นมีโอ่งน้อยๆบัดที่ก็เป็นน้ำกิน
ทางบ้านก็อยู่ไกลๆวัดก็
อันนี้น้ำ ทั้งบ้านก็อยู่ไกลบัดที่นี่
บ่นั่นปานใดก็ไกลวัดอยู่ไกลบ้านอยู่กับบ้านเจ้าภาพบ่ล่ะ
เออเอา โอ่งน้ำเอาโอ่งน้ำมาให้ บัดที่นี่กินสุคนพอดี
มันเบิด
น้ำโอ่งน้ำกินมันเบิดบัดที่น่ะ
น้ำเบิด
น้ำเบิด
เลี้ยงน้ำ
พอเราได้
บัด
ได้เนาะมัน
บอก
ที่นี่พอคำผุนนี่ก็เลยบอกว่าไอ้ทิสาทิสาว่าท่านว่า
ร้อน
ตักน้ำมากินมาใส่โอ่งนั่นล่ะว่าซั่น
อันดาไป ตักน้ำน่ะเพิ่น
บ่ต้องไปบอกเจ้าภาพเพิ่นดอกเพิ่นเกรงใจเพิ่นพะนะ
เออบ่ต้องไปบอกเจ้าภาพเพิ่นดอกมันเดือดแล้วเฮาไปตักเองก็ได้ดอกว่าท่านว่า
มันเดือกแล้วว่าซั่น เราก็ไปหาก็บ่มี
นั่นน่ะน้ำอยู่สานั่นน่ะไอ้เพิ่นว่ากินได้อยู่ว่าท่าน
มัน เราบ่ทันได้บอกว่าน้ำอยู่สา
เฮ้ย
เราว่าไปเอาอยู่วัดนั่นล่ะพะนะอยู่น้ำหลวงพ่อนั่นน่ะอยู่วัดแม่มันสิมีแท่งมีโอ่ง
อืม
บัดทีนี้ลุงศักดิ์เราก็บ่เห็นมันบ่มีหม่องไปเอาโกแม่นอยู่สานี่ล่ะพะนะ
อืม เราว่า <laughs> เออ
ยามมื้อเช้า เรามาสารภาพพะนะกินแล้วเนาะ
โอ้ เราได้ตัดสินใจไปเอาน้ำอยู่สา
เราเห็นบ่มีน้ำอยู่โอ่งถึงน้ำแท่งมันก็บ่มีอยู่วัดอ่ะ
อืม
เราก็เลยไปตัดใจเอาแม่มันน้ำสานี่ล่ะพะนะ
อืมเราก็
เราก็ว่ามันใสอยู่
อืม
มันก็เลี้ยวไปกับภาพน้ำขึ้นบ่ล่ะใส
น้ำขึ้น บ่มีไฟเราก็เหลียวเห็นเรา
เอ้ยเราก็
ก็เลยไปให้น้ำอยู่สา
เอาคูไปตัก
เออผู้ไปตักอยู่สา
เอาคูไปตักสามารถเทใส่โอ่งให้หมูกิน
ให้หมูกิน
ก็พากันกินบัดขึ้น
ถึงเจ้าของบ่นั่นอะไรกินนั่นน่ะ
นั่นล่ะเจ้าของก็กิน
เออมาที่นี่เป็นยังไงวะท่านน่ะ
ไม่ได้ตั้งใจสิมาแกล้งหมูเด้
เออบ่ บ่ได้แกล้งบัดนี้ตื่นเช้ามาเด้ซั่นน่ะ
ตื่นยามมื้อเช้ามาไปเบิ่งน้ำบัดเนี่ย
เออ
มึงเอาสาใส่ซัก
เออ เออ
นี่แล้วสาน้ำบัดนะ
มันนี่สาน้ำที่เดียวอ่ะ
นั่นเด้สาน้ำกินเมื่อคืนนี่ปะนะ
อืม
เป็ดร้อยเต้ น้ำเขียวลื่นๆ
ถึงเป็ดถึงขนเป็ดถึงอหย่างโอ้ย น้ำสมัยเก่าอืม
ปล่อยแล้วค่อยแข็งเว้ามาก็ค่อยแข็ง
ใครอยู่ใครอยู่มันบ่มีผู้ใดเป็นอีหยัง
คันมีโรคมีภัยคือสมัยตะกี้นี่
บ่
โอ้
แม่น
แต่กี้มันก็เป็น
โอ้สมัยตะกี้มันมีโรคมีภัย ดีอยู่ ก็
กั
โอเคอยู่
บเรื่องนึงอันปลาตองโก
หืม
ปลาขี้โกปลาตองโกนี่แหละ
ปลาต้องโกแบบไหน
แต่กี้สมัยก่อนปลาตองโกมันก็ขึ้นมาใหม่ๆบัดนี้พอเราก็มากินโอวัลตินกินมีหยังมาเช้า
อืม พอคำผุนเนี่ย
แม่น
อืมเอาแม่บอกด้วยเอาแม่จำได้
พอล้วน พอล้วนแม่ทุ่มเนี่ย
อ๋อพอต้องล้วนน่ะ
พอน้องนุ่มเนี่ย
อืม
เลยว่าด้วนว่านะ
อืม
มึงไปซื้อปลาตองโกไม่พอแน่
อืม
ว่าซั่นพอสิกินกับโอวัลติน
อืม อืม
ไปจอดตลาดสด
อ่า
ไปจอดตลาดนี่หยังดอก ลืม ก็เลยไปพอล้วน แล้วก็เลยไปปลาตองโก
อืม
แล้วก็เลยไปซื้อมาให้พอจะซื้อมาแล้วแล้วก็เลยเอาพอปะนะเอาพอลุงเราเอิ้นเอาเอิ้นหยัง
อืม
ตะแก พอแต่เด้ให้เอาใช้ปลาตองโกมึงล้วนปานนี้ดีเด้ปะนะ
อืม
จะว่าเราไปซื้อปลาหยัง
แล้วไปซื้อปลาหยังมาที่ไหน
ปลาหัวขาด <laughs> ไปขี้โก
เราไปซื้อเออเราไปซื้อปลาหัวขาดมากินกับน้ำหมูมันตีนน่ะ
ไปขี้โก
ก็รู้จัก
เราบ่รู้จักปลาตองโก
โอ้โห โอ้โห เราเลยไปซื้อ
แต่สมัยก่อนมันบ่รู้จัก
อ
ปลาตองโก
ืม
เราก็บ่รู้จักเนาะ
อืม เราเลยไปซื้อปลาจีกัว
นี่เด้พะนะ
ปลาหัวขาด
เอ้ามึงก็ซื้อปลาหัวขาดไหมกูเอ้าเจ้าบอกว่าไปขี้โกเนาะว่าซั่น
อืมว่าซั่นเนาะว่า
เถียง <laughs> ก็เถียงบ่ออกมันแม่นความเล่าไปขี้โก
อื ม
เพิ่นไปขี้โก
อืม
เอ้ยเป็นตะมวนมีอีกบ่นี่คือมีหลายจำบ่ได้
มี
อืมเดี๋ยวให้จำได้
น้ำแข็งกับลุงวันคือเก่า
เดี๋ยวให้จำได้แล้วก่อนเดี๋ยวผมบอกสู่ฟังนี่ดอกหลายหลายโพดเหตุการณ์หลาย
น้ำแข็งกับน้ำแข็งอีกนึง
น้ำแข็งอ่ะ
ลุงล้วนคือกัน
อันไหนอีก
ซื้อน้ำแข็งหลอด
อื
มาใส่
ม
เอาเงินให้100
อืม
มันร้อยกว่าล่ะตะกี้
โอ้ยเงินร้อยบ่แม่นน้อยๆเด้ตอนนั้น
มันบ่หน่อยเอาเงินให้ประมาณ20 บาท มาซื้อน้ำแข็งให้หมูกิน
อืม บ่แม่นก็บ่แม่นร้อยหนึ่งบ่
มือร้อยอีหลี
ร้อยเราให้ร้อยเด้
คือเอาใส่ถือไปใบร้อย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เออเออเออบอกอันนี้ขึ้นมาพอจำได้อยู่ เออก็คือหมอลำเฮานี่ล่ะไปลำ
ไปรับประจอดน้ำทางอะนะ
เออ ไปจอดนำทางก็เลยไอ้หิวน้ำก็เลยว่าอยากกินเย็นๆสมัยแต่ก่อนนี่
เห็นนะมันอยากกินเย็นๆมันมีน้ำแข็งมือ
เออน้ำแข็งนี่เขาสิเป็นมือเด้เป็นสี่เหลี่ยมเป็นผ้าจังซี่
เป็นผ้าตั้งเสียเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
มาที่นี่ก็พ่อคำบุญนี่เราก็ใส่ให้ไอ้ล้วนนี่ล่ะ
ไอ้ล้วนนี่ละเราใส่ง่ายได้เกี่ย
ไอ้ล้วนเนี่ยไปซื้อ ก็เลยจกเงินใบร้อยไปให้
ให้ถือไปนั่นล่ะว่าไปซื้อไม้20
เออให้ถือไป
บาทติ
อืม
เออให้ไปซื้อน้ำแข็งมาเด้อจังซี่นะมาที่ผู้พ่อล้วนเนี่ย
บ่ได้ซื้อบอกบ่ได้บอกว่าซื้อจักบาท
เออ พอล้วนเราก็ซื้อ
แล้วสวนซื้อ
คนซื้อก็เอาเงินให้100เราก็ซื้อมาทั้ง100มาที่เนี่ยคิดเบิ่งว่า100นี่สิหลายส่ำไหน
อยู่ใส่รถอยู่ใส่รถน้ำมา
เขาอยู่น้ำแข็งใส่ <laughs> น้ำแข็งน่ะมาลดหนึ่งเลย
นวดแกบ
มีว่าแข็งมา
ทั้งแกบเอามาให้เลยก็ผู้ใดซื้อเขาก็เอามา
มาปานไหน
เพราะว่าแก็บนี่ไม่ได้เก็บความเย็นเด้อ
ส่งนะ แมนก็แกบมาปลูก
แม่น โอ้ยหมอลำพากันหัวแต่มึงซื้อมาจากไหนก็รอกระเด็นแต่ท้องหลวง
เอาก็ว่าไปซื้อน้ำแข็งเนาะวันนั้นให้เงินลอยก็ซื้อแม่นเบิดแล้วสั่นแล้วว่า
ซื้อฮอตร้อยว่าซั่นว่าปกติซื้อแค่10 บาท
เอาเป็นมือเดียว
20 บาทเป็น
มื้อ
นั่นน่ะ
มื้อเดียวก็พอแล้ว
เดียว
เบิดมือ
อะนะ เสี่ยวมาใส่กระติกนะแต่อันนี้เราไปซื้อฮอตร้อยมาที่เจ้าของร้านเขาก็เลยอยู่
เอามาส่ง
อยู่มาส่ง
เอามาส่งอยู่ตลอดจะนำมาส่งเลย
เอาสะออดแกบมาให้
อืม
ได้หัว
ซื้ออะไร
กวนกันอีกแหละซื้อยังว่ามันม่วน
โอ้ยก็สิ
มันมีหลายเรื่องหลายหลายเรื่องอยู่
รถก็นั่งน้ำกันผู้หญิงผู้ชายนั่งน้ำกันคันเดียว
คือสิหัวคักเนาะอันบ่คิดภาพออกไหมก็สิหัวโดนที่คิดไปได้ก็สิหัวปานนั้นเด้เนาะ
หัวตะกี้เขียนฮอดสมัยก่อนกับผู้หญิงก็เฮ็ดแนวซอยกันบ่ซุ
แม่น
โอ้ยอยากเกิดทันเด้เนาะ
อย่าง
อืม
ปัสมัยนี้ปัจจุไผอยู่มันเนาะ
เอากลางภาษาก็อยู่นี่อิหยังก็อยู่นี่
อืม
โจมตู้แม่ก็เคยโจ
นู่น
มเฮ็ดซอยผู้ชาย
อืม
บ่ย้านจักเม็ด
บ่เวินเวินเวินโจมตู้บักใหญ่ตู้เป็นตู้ผีเขาเอิ้น
อืม
ตู้โลงผี
เว้าเรื่องเก่ามาแล้วก็อยาก
ใหญ่ๆอ่ะ มันม่วนแต่แก
ถ้าอยากย้อนเวลากลับไปบ่
หาพระเขาก็กินทั้งหันหาเอิ้นมาพร้อมกัน
กินทั้งงานนำกัน
หาพระเขาคืออยู่บ้านคือครอบครัว
อยู่แบบครอบครัว
หาให้กินแบบนั้น
สมัยแต่เก่านี่ไอ้เจ้าภาพเพิ่นสิหาปลาเขาไหมหมอลำอยู่หันนี่เด้
โจมขึ้นมาก็เอิ้นกันมากินหาเป็นยาวๆไปอยู่ทั้งหันหมอลำ
เออ หาปลาเขากินจังหันโอ้ดีแซ่บ
ไฟบ่มีก็ลำปากเป่า
เนาะเป็นตะม่วน
ไปลำอยู่ใต้ล่างฝนตก
อยากเกิดทันนี่
ถือเอาแต่ตู้มอนิเตอร์ไปตั้ง ลำอยู่ใต้ล่าง ลำอยู่ใต้ล่างเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็ลางเทื่อเพิ่นก็ทุ่มน้ำหมากลงมาใส่
อืม
หมอลำอยู่ล่าง
ให้หมอลำอยู่แต่ลาง
แม่น มีไปเบิดลางเทื่อก็ไปอยู่ขี้สีเขา
อยู่ขี้ซิก นี่แหละพี่น้องนะคะ
โอ้หลายหลายหลาย
อาชีพหมอลำ
คือเธอสิผ่านจุดนั้นมาได้
หลายหลาย หลายเรื่องหลายเล่าอยู่ดอก
สมัยตะกี้มัน
คิด
เพิ่นก็สิพ้อแน่สุขนาอยู่ดอก
กับ สุขนาอันล่ะคิดว่า
คือกัน เพิ่นก็บ่มีหันมีหยังคือกัน
ก็สิคิดว่าสิพ้อคือกันอยู่ดอก
สมัยก่อน
สิมีม่วนแต่สิม่วนหลายก็ทุกข์เนาะแม่เนาะแม่นบ่
ม่วน ม่วนหลายก็ถูกบ่มันบ่ถูกมันบ่มีอิจฉามันบ่มีนั่นกันมันบ่มีแบบ
มันบ่ทุกข์มันม่วน
นั่นกัน
บ่มีอิจฉาบ่มีว่าย้านก็ได้ลื่น
เป็นครอบครัวแบบบ่คือซอยกันซอยเหลือกันแบบครอบครัว
ซอยกัน นี่แหละครับพี่น้องก็อยากให้หมอลำของเฮาสมัยนี้เป็นคือสมัยตะกี้เนาะ
แม่นเพิ่นก็ผู้ใดหลับจังซี่เพิ่นก็เอาหนวดมาเขียน
อืม
<laughs> หยอกกัน
เขียนหนวดแม่นี่ถูกรู้อยู่ เขียนหนวดเขียนหยัง
มันเมื่อยเด้มันบ่หูเมียเด้
ปลุกขึ้นมาปลุกขึ้นมาสิจับยกคอเฮาขึ้นเอาน้ำมาให้กิน
เออหยอก
เฮาบ่ทันหูเมื่อเฮาก็กินอึกอึกอึกกันแล้ว
หยอกเนาะ
เพิ่นปลุกเฮาแบบเพิ่นปลุกแบบ
หยอก
หยอก
คันแม่นสมัยนี้ก็สิเครียดให้กันตายว่าเนาะ
แล้วก็เขียนหนวดออกไป เพิ่นก็บ่บอกได้บ่เฮาก็บ่หยังกระโจกกระหยังเอาออกไปเป็นสนม หุบกันไวๆเห็นบ่ ก็ฟ้าวออกไปจะว่าหนวดจะว่าเข้าหมอลำเพิ่นเป็นพระเอกพวกผู้ใหญ่เพิ่นมาก็หัว
โอ้
แล้ว
อืม
เจ้าของเป็นสาวหนุ่มน้อยๆม่วน
เอา หลายเรื่องหลายเล่าอยู่ดอกส่วนสิมาเว้ากันอยู่นี่ก็คือจังพอว่านั่นล่ะ เดือนหนึ่งสองเดือนเออ
ทั้งเรื่องจำได้ทั้งเรื่องจำบ่ได้
บ่เบิดง่ายดอก
มัน
ค่ะ
เรื่องเล่าจัง
สามมื้อสามคืน
เออจังค่อยติดตามไปเรื่อยๆอืม
ก็บ่เบิด
แม่นแล้วค่ะนี่ก็เป็นเรื่องเล่าวสมัยตะกี้เนาะเว้านัวหัวม่วนกันมันม่วน
เดี๋ยวนี้มันนั่งไผนั่งมันมันบ่นั่น
แม่นเดี๋ยวนี้นางไผนางมันเต้นไผเต้นมัน
เต้นไผเต้นมัน
ค่ะพี่น้องคะ
ตะกี้นั่ง ห้องเดียวกัน
เออของเดียวกันยาวไปเป็นคือลิเกสมัยนี้เนาะบาดว่าได้นี่เพราะว่าลิเกสมัยนี้เพิ่นสิอยู่นำกัน
แม่นแม่นแม่นเพิ่นก็นั่งแบบนี้ เพิ่นก็อยู่นำกันแบบนี้แบบเดียวกันฮ้านก็คือกันกับเฮาเพิ่นเฮ็ดฮ้านเหล็กก็คือเก่า
แม่น คือกันสมัยคล้ายๆกันงิ้วกับลิเกเพิ่นสินั่งคือกันเนาะ
แม่นเพิ่น นั่งคือกันฮ้านแบบเดียวกัน
ค่ะพี่น้องคะอะ คลิปนี้ก็ พ่อได้หัวค่ะพี่น้องคะบ่ได้บอกกูบ่ได้หัวเนาะ
ย้อนอดีตคิดเห็นแล้วมันมีความสุข
มีความสุขแต่น้องบาสฟังอีพ่ออีแม่เว้าก็อยาก
น้ำตาสิออก
ย้อนไปอยากไปเป็นอันหมอลำเป็นสมัยตะกี้คือเพิ่นอยากเกิดทันค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
เอ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่น้องนะคะติดตาม ช่องบาส ปัทมนันท์ Official นะคะพี่น้องกดติดตามกด Subscribe เพื่อสิได้เห็นคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าฝากให้ด้วยจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณอี
ครับ
ให้คิดฮอดกันเด้
พ่อกับอีแม่หลายๆค่ะ
ครั
อค่
บ
ที่มา
ะ
แชร์ประสบการณ์เรื่องเล่าความม่วนในสมัยตะกี้
ให้คิดฮอดหมอลำคำผุนร่วมมิตรเด้ออย่าเฝ้าลืมกันเด้อ
ค่ะพี่น้องค่ะ
ยังมีอีกหลายยังมีอีกหลายคอยติดตามคอยนะ
แมน มีอีกหลายกับพี่น้องคอยติดตามไปนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย